โอ้ยหนาว เย็นๆเมื่อยมื้อนี้นะ สบายดีสบายดีหน่อยเมืองลองเด้อแล้วก็สบายดี เอฟ ซี หมดทุกคน บ่ว่าทางฝั่งไทยแล้วก็ลาวแล้วก็ต่างประเทศนำเด้อพี่น้อง มื้อนี้คนน้อยมาโรงเรียน หากะมา ฮอดแต่กี้นี้เที่ยวเอาเนาะอาทิตย์นี้คนน้อยก็เที่ยวเอาบ่ได้นอนยอพัก เพราะว่าขี้หาฝนตกอาทิตย์แล้วอาทิตย์ก่อนเนาะขี้ฝุ่นยังบ่มีหลายคนน้อยก็เลยเที่ยวเอาเที่ยวเอานะ บ่มีขี้ฝุ่นหลายแล้วอันเฮาเที่ยวเอาแล้วมันสะดวกสบายหน่อยนึงเนาะยามมีขี้ฝุ่นหลายแล้วค่อยมานอน มื้อนี้ก็มาคนเดียวบ่ได้เอาลูกมานำ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งนักเรียนอยู่ในห้องแล้วก็ชมบรรยากาศเนาะแล้วก็ตอนขากลับตอนแลงอะนะตอนแลงกลับไปบ้านแล้วจึงสิถ่ายเส้นทางให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะว่าเส้นทางการไปมามันเป็นแนวใดเนาะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวนี้ยังอยู่หอพักกำลังออกไปออกโรงเรียน เย็นเย็น นั่นนี่ดอกสังอะไรนี่ ดอกไม้อัน สีเหลืองๆนี่ ช่วงนี้มันตกลงมาหลายเอ้า บ่ค่อยมีแล้ว ในอยู่ในโรงเรียนก็มีอัน มักซิดาต้นมักซิดาแล้วก็อันนี้แม่นลำ มะง้อลำไยอะ ลำไยติประมาณนี้แหละกำลังออกดอกนี่ หมากมี่ หมากมี่ก็เป็นดอกหลายโอ้แต่ว่ามันเน่าหมดพี่น้อง หมากมี่มันเน่าจังซี่นะ หน่วยอยู่ทางเทิงอันมีหน่วยใหญ่ๆนี่ สิประมาณนี้เนาะ โอ้หนาว เอานั่งลง ผู้ใดนั่นมันทาอยู่ในนี่แหละ
ฮะ เออเมื่อวานวันจันทร์วันนี้ก็วันอังคารมันน่ะ ผู้หญิงยักษ์คนน่ะ ขาดบ่ อ่ะ วันอังคารวันที่ เออวันที่สี่เดือน ปีหน้าบ่ เดินไปแล้วนี่ คุณเอาหวยหมดเดือนแล้วเดือนสี่เดือนห้าก็อีเซมแล้วตั้งใจเรียนหนังสือเลยเด้อ ปีสองพันยี่สิบห้า ผู้หญิงได้เนี่ยแกคือ ลิซ่า ภาษาลาว เตรียมเด้อ วิชาเขียนทวนเด้อ วันที่ เอาเอ็ด หลวงพ่อว่าเท่าไหร่ อ่านเบิ่ง การมุนเวียนของน้ำ และ และหยัง มลพิษ ทางน้ำ ต่อ วันที่สามก็คือกันไหมน่ะ เออวันที่สองเอ็ดเราก็เรียนต่ออีก ข้อที่สอง ข้อที่สองอะไรได้ไง เติมใส่ บนวางมันน่ะ อ่าถ้าผู้กล่าวก็เขียนค่ะหาก็เขียนอ่ะ ข้อที่หนึ่งจำจำมันน่ะ คน ลาพิษ ข้อสอง เป็นหยัง น้ำมัน เขียนใส่อยู่นี่ สาม คูณ สี่ เป็นยัง ยาฆ่าแมงไม้ ห้า สารเคมี สาร เคมี อันนี้ใส่แล้ว ก็ น้ำมัน ปูน ยาฆ่าแมงไม้ คือพ่อแม่ผู้กองก็เฮ็ดสวนอ้อยมันน่ะเออสวนหลายก็ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยเล่งให้ใหญ่ให้งามนี่ ก็ไม่อยากขาแมงไม้อีกมั้ยน่ะ เออเวลาใส่เอ็นอะไร ใส่ผ้าอัดปากมั้ยน่ะ เออใส่ผ้าอัดปากใส่หมวก ใส่ถุงมือ ใส่เกลือบังนี่นุ่งเสื้อแขนยาวส่งขายาว มันจึงปลอดภัยมันตอนหน้า อ้าวมาแล้วจังได้ผู้ให้เวลาอ่านเนาะกดขวาสิบนาที แล้วก็เป๊กมือมัน เขียนข้อที่สิบเอ็ดอยู่กระดาษนั้น เขียนด้วย นี่เลยเด้อ แล้วบอก แล้วแม่ฟังเด้อ นี่หลายคนเนี่ยบ่ค่อยมักโยนหน้าในเวลาผู้บอกโยนหน้าหน่อยนึงโยนหน้าเข้าน่ะ บ่มีไผเนี่ยมักโยนหน้าน่ะ โยนหน้าเนี่ยเข้าใจอ่ะ เออเข้าใจก็ย่อเอา อาการเปลี่ยนแปลง อ่านสามเทื่อแล้วก็ไอ้ผู้จะไปทำประโยคไหม จะบ่อ่านสามตัวสามคืนนี้ การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลง อย่าวางไว้หนึ่ง ที่เกิดกับความสมดุล ที่ ที่เกิดกับความสมดุล ความสมดุล ดุลสระอูนดอดุล ที่เกิดกับความสมดุล แล้วบ่แล้วเขียนต่อ ทางธรรมศาสตร์ ทางทางเส้นทางอันนี้ ทางธรรมศาสตร์ ย่าวางหัวย่าแหนว่าเนี่ยนี่บกยับปวดแหนเข่าก็ยับเนี่ยนี่นะ แล้วเราย่าวางอีกหน่อยหนึ่งเด้อบ่ต้องย่าวางหลาย เป็นคือคนนี้ จะส่งผลกระทบ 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 ต่อกับสภาพอากาศ ว่าสีละเนี่ยเขียนงามเด้อโอ้เขียนมันยุ่งมันยานี่บ่เป็นโตหนังสือนี่ ผลกระทบ ต่อกับสภาพอากาศ ต่อ นี่ต่ออยู่กระดานก็มีดูต่ออยู่หกเปอร์เซ็นต์น่ะ ต่อกับสภาพอากาศ แล้วบ่ อยู่ใน หน่วยโลก เบิ่งหนังสือน่ะ
ใน
บ่ต้องบังเออ
นุ นุย
แล้วบ่
และ
หน่วยโลกจำ
แล้ว
อันนี้จะเป็นนักเรียนของปห้า อยู่ภูดอย ทางนั้นแม่นปสี่ มหาสมุทรก็จะละลายจำเม็ด เขียนแม่ปุกา แล้วบ่ มหาสมุทรก็จะละลายจำเม็ดหมด แล้วให้พวกน้องติดตามเบอร์ขึ้นอีกเนอะให้ไอ้ครูที่อ่านให้ฟังอีกเทื่อนึงก็ติดตามเบิง บ่ถึกในแปลงได้แต่ว่าบ่ให้กายเนอะ บ่ต้องเขียนเปื้อนลาย เปื้อนลายก็บ่ได้คะแนน บ่ได้คะแนนเต็ม กดขึ้นแล้วเรา เขียนชื่อสายของไผของมันก็บ่ส่งครูเอาคะแนนให้ บางคนเนี่ยมักบ่เขียนชื่อเนี่ย เอามาแล้วบ่ฮู้ว่าแม่นของไผ พวกน้องหลายคนนี่ครูก็บ่จื้อว่าแม่นหนังสือของไผอะนะ
พักผ่อนก็สอบนักเรียนก่อน เพราะว่า มื้อวันพัดนี่สิเอานักเรียนไปสอบแข่งวรรณคดีอยู่ โรงเรียนอื่น
เอ้ยพวกเราก็อยู่ เวียกบ้านที่ครูเอาให้น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้อีหลี คณิตน้องก็เฮ็ดบ่ได้แล้วก็ภาษาลาวนี่ก็ยากอีหลี เวียกบ้านมีแต่อันยากแสนครูที่ฮักสงสารน้องเด้น้องค้าแต่ไปเป็นดากน้องค้าแต่ไปเป็นดากและลืมเฮ็ดเวียกบ้านมาส่งครูมื้อนี้ หากนายครูนายครูและเป็นทางนายครูโปรดจงหูนายคืนน้องจะเป็นคนดี เป็นเด็กน้อยเรียนหน่อยๆดีเนาะให้คิดเบิ่งให้ ดี ครูเอ๋ยน้องเป็นตาฮัก
อันนี้เขาเจ้าฟ้อน อัน เพลงอาข่า น้อยๆนี่น่ารักสุด ประมาณสองปีนี่แหละ ฟ้อนเก่งสุด <laughs> อันนี้จะเป็นเส้นทางอันเส้นทางขากลับเนาะขามาก็มาทางนี้แหละแต่ว่าตอนมาก็บ่ได้ถ่ายได้ขึ้นดอยมาใส่เลขหนึ่งขึ้นมาเนี่ย ความดอยก็บ่ให้ว่าเนาะ ดลงดอยไปแบบนี้จนฮอดอยู่ใต้พู้นเลย อ่า ประมาณสองกิโลนี่ติ สองกิโลนี่แหละสองกิโลเมตร ลงไปฮอดอยู่ใต้เส้นทางใหญ่นะอันนี้จะเป็นทางขึ้นมาบ้านเขาเนาะอันนี้จะเป็นทางลัด มาทางนี้จะมองกว่าหน่อยนึงถ้าว่าไปทางใต้นี่ ใช้เวลาอีกยี่สิบนาทีแล้วจึงฮอดโรงเรียนถ้ามาทางนี้แม่น อืม ประมาณหกนาทีเจ็ดนาทีก็ฮอดอยู่โรงเรียนแล้ว อันนี้จะเป็นทางผ่า หัวบ้านเขาเจ้าเลย ลงมาทางนี้เป็นเส้นทางน้อยๆแบบนี้เนาะเอารถใหญ่มาก็บ่ได้แต่ว่ามีแต่เฮาขี่รถจักรลงไปนี่ได้อันนี้นะ ย้อนแบบนี้แหละครูน้อยจึง เอฟ ซี เขาเจ้ามักถามว่าเส้นทางไปมาลำบากบ่ว่าลำบากเนาะ จับกล้องเองมันบ่ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาขับรถจักรแล้วลงดอยขึ้นดอยซี้นะเฮาก็ย้านล้มเนาะเฮาก็ย้านอันตรายหั้นล่ะพี่น้อง อืม เป็นเส้นทางป่าแบบนี้แหละเนี่ย อันนี้มียอดหวายนี่พี่น้องงามงาม อันนี้จะเป็นเทิงทั้งเทิงเนาะ ขึ้นนี่ไปน้อยนึงก็ฮอดบ้านแล้วบ้านอยู่เทิงพี่ ถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ก็พอแล้วพี่น้อง <laughs> สิขับรถก่อน ตัวนี้จะเป็นบ่อนั้นเขาเจ้าทิ่มขี้เหงื่อนี่พี่น้อง กายไปกายมายาวสุดพูนตั้งแต่หันมานะเนี่ยทางโค้งไปพูน อันนี้จะเป็นป่าบ่อนเขาเจ้าสงวนไว้ทิ่มขี้เหงื่อนะ หมดเมืองทั่วเมืองเขาเจ้าเอาขี้เหงื่อมาทิ่มใส่อยู่นี่ กายไปกายมาทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อดมขี้เหงื่อนี่แหละพี่น้อง เขาเจ้าก็จูดไฟเด้ มันก็มีควันไฟทุกมื้อ กายไปกายมาอู้ อันนี้แหละเขาเจ้าว่าเป็นหวัดเป็นไอในย้อน ความเปื้อนนี่แหละมลพิษ ทางอากาศ นี่วันนี้แม่นหมด เขาจูดทุกมื้อก็ถอกทุกมื้อก็จูดทุกมื้อ ขี้เหงื่อนี่นะ บางมื้อขี้ฝุ่นเออขี้ฝุ่นว่าควันไฟฟูบ่เห็นทางเลย มาทางนี่นะ มาฮอดจากวันนี้ก็หายใจบ่ออกพี่น้อง นี่ยาวไปเลย ตรงนี้มันยามร้อนเด้เนาะเขาเจ้าจูดเด็ดเนาะโอ้ยาวฮอดอยู่นี่เนาะเขาบ่เขาทิ้งเบียนะกายนี่ก็บ่มีแล้วนี่เขาก็ติดป้ายใส่แล้วก็บ้านเป็นโรงหน่อยทางขี้ฝุ่นหลายร้อนสุดเลยพี่น้องเพราะว่าเส้นทางมันเรียบหนึ่งน้ำเด็กน้ำมากน้ำมากตัวใส่อันฟองก้อนหินหลายนี่เส้นทางร้อนสุดเลยเดี๋ยวนี้นะนี่บนนี้วิวงามพี่น้องนี่น้ำไหลมาแต่เทิงนี่เขาเจ้าเฮ็ดสวนอ้อยนี่ตัดอ้อยแล้วแล้วก็ยังมีบ่อนละบางบ่อนอันเหลืองๆอันยังบ่ทันตัดเทื่อเนาะเขียวๆนี่แม่นออกแล้วเขาเจ้าเฮ็ดทางอ้อมนี่ไปก็เป็นภูมนๆนะ <laughs> แบนๆจังนั้นงามดีสวยงามมากนี่น้ำไหลไปทางใต้พุ่นคนลอยมักมาถ่ายรูปอยู่บนนี้เนาะเพราะว่าอยู่บนนี้วิวงามถ้ามาตอนเช้านะแดดกำลังออกส่องมาหน้างามหรือว่ายามแลงๆตะเวนตกแล้วถ้ามาถ่ายงามพี่น้อง เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ครูน้อยด้วยเด้อแล้วก็ฝากทุกคนให้กำลังใจครูน้อยแด่เพื่อมีกำลังใจกำลังใจสู่ต่อนะแล้วก็ต้องขอขอบใจ เอฟ ซี หมดทุกคนแล้วก็พี่น้องหมดทุกคนเนาะที่เข้ามาชมแล้วก็ติดตามครูน้อยเด้อ ความร้อน <laughs> ตอนเช้ามาหนาวตอนแลงมาร้อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ส่ำนี้ก่อนเนาะแล้วก็เจอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย